สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆอีกหนึ่งวันนะครับ นี่ที่แผนกประกอบตู้ลำโพงครับนี่ครับ กับป๋าต๋องนี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เลย นี่ลูกค้าก็มารอรับชุดตู้ชุดสี่คูณสี่นะครับกำลังเอาขึ้นรถ นี่ครับป๋าต๋องแกก็เป็นป๋าชนิดหนึ่งครับ นี่ครับป๋าต๋อง นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ นี่ก็เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปเป่าเทคนี่เก้าพันเก้าร้อยบาท ดอกลำโพงไอบ้า ไว้ห้านิ้วนะครับนี่ครับดูงานสีครับเนี่ย เป็นงานสีโจตันให้สวยครับนี่เหล็กฉาก ใหญ่ครับนี่ครับ งานสีโจตันให้สวย คนเสร็จก็มาประกอบนี่ก็สิบแปดนิ้วครับนี่ลูกค้าก็มารอรับกำลังเอาขึ้นรถครับ มารอรับชุด อ่าตู้เบสสี่ใบกลางสี่ใบครับ นี่นะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จพ่นสีเสร็จก็ เอาขึ้นมาเตรียมใส่ดอกนี่ทีนี้กำลังใส่หูจับครับ กำลังขันหูจับใส่ นี่ประกอบสดๆทุกวันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูงานสีเนี่ยดีมก็กำลังใส่หูครับใส่หูให้ป๋าตองหน่อย
ปลาตองมาใส่หู
ป๋าตองมาใส่หูนี่ลูกค้าก็มาเอาครับชุดสี่คูณสี่มารับสี่คูณสี่นะ ครับป๋าตอง ป๋าตองว่าป๋าตองหูไม่ค่อยดีป๋าเอาใส่หูเลยป๋า เดี๋ยวหูจับเหล็กเราก็ทยอยใส่เป็นสิบแปดนิ้วครับว่ายี่สิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็งานท็อปครับ นี่ก็กำลังขึ้นเซตสี่คูณสี่ครับ วันนี้สิบห้าพฤษภาคมนะครับยามเย็นๆนะครับ นี่กำลังเอาขึ้นครับ นี่สี่สี่สี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่ครับสี่คูณสี่เบียร์สี่กลางสี่นะครับ นี่ก็เป็น บี วี สิบแปด นิ้วสดๆทุกวันเลยนะครับ ลูกค้าให้เลือกชมกันครับ บี วี สิบแปด นิ้วเทอร์โบสิบแปด นิ้วนะครับนี่งานสีโจตันโอ้ฟ้าร้องครับฟ้าร้อง นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับนี่ครับให้ดูงานสีครับนี่ งานท็อปสีโจตันครับตอนนี้ ถ้าไม่รู้มันจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายสีโจตันขึ้นราคานะครับ จากพันสองเป็นพันสี่นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ขึ้นสองร้อยเลยนะครับ ราคา ใช่ไหมป๋าโก
ใช่ครับ ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นราคาตีที่หนึ่งสิบสองนิ้วก็อยู่ที่สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับนี่ แล้วก็ตู้ซับเบสตู้ บี วี ชุดเครื่องเสียงสองคูณสอง สี่คูณสี่แล้วก็ชุดแปดคูณแปดช่วงนี้ก็หลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับก็ผู้ลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับนี่ครับนี่ ทีที่หนึ่งสิบสองนิ้วนะครับ งานท็อปบาวเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนี่ ไว้ห้านิ้ว นี่ก็มีคลิปลองเสียงยี่สิบเอ็ดนิ้วไปแล้วครับวันนี้ก็พาชมนะครับที่ที่หนึ่งสิบสองนิ้ว อยากให้ดูงานสีนะครับนี่ครับดูงานสี งานสีโจตันที่สวยแบบนี้นะครับไม่อัดยี่สิบมิลกับไม้อัดแท้คุณภาพกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้น ชุดแขนโรงงานเนี่ยครับดูสลักครับเนี่ยจะมี เด้งเข้าเด้งออกดูสลักลูกปืนครับเนี่ยจะมีเด้งตกหัวเนี่ยสังเกตที่หัวนะครับเด้งยุบยุบยุบเข้ายุบออกกันครับ เนี่ยสลักลูกปืนอันนี้ก็ออกนี่เข้านี่ออกเนี่ยครับ สลักลูกปืนนี่มันก็ไม่เด้งกลับมามีสายยูครับเรียบร้อยของนี่ชุดแขนโรงงานเพจหลบฝน นะครับนี่ลูกยางกันกลิ้งนะครับหูจับเหล็ก ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่มาดูมาชมกันได้ครับที่หนึ่งสิบสองนิ้วบอกได้ว่านี่ทำสต็อกไว้เยอะครับช่วงนี้อัดให้ลูกค้าได้เลือกชมกันแต่บอกได้ว่าเด็ดๆแน่นอนครับนี่สำหรับทีดีหนึ่งสิบสองนิ้ว ตกในประมาณเกือบสองร้อยใบประมาณสองร้อยใบนี้เนาะมันตอนนี้มีสองร้อยใบครับ ก็วันละยี่สิบวันละสามสิบกว่าใบนะครับที่แพ็คส่งลูกค้า ส่วนยี่สิบเอ็ดนิ้วตอนนี้อูออเดอร์เยอะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่ครับให้ลูกค้าได้ชมกันทุกวันสิบห้าพฤษภาคมอัปเดตทุกวันสดๆทุกวันนะครับ นี่ให้ชมกันสดๆทุกวันสำหรับ ที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้ว นี่นะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ นี่ก็ลังขันครับ ก็กำลังเอาขึ้นรถครับนี่ครับ ชุดสี่คูณสี่ครับ สดๆทุกวันเลยนะครับที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามาเป็นเป็นทางออนไลน์แล้วก็รับหน้าร้านแล้วก็สั่งจองทางแฟนเพจหรือว่าทาง TikTok หรือว่าทางทาง YouTube นะครับนี่ก็สามารถสั่งจองได้ทุกช่องทางการติดตามนะครับสำหรับ ชุดเครื่องเสียงของเรานะครับนี่ มันจะเป็นชุดสี่คูณสี่ชุดสองคูณสองสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับอัปเดตทุกวันที่อุบลราชธานีทุกแผนกงานตู้นะครับ คนนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีมือสองครับยังไม่ได้ขัดเลยตอนนี้ เป็นกองชุดเครื่องดนตรีมือสอง ก็มีอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องสำหรับช่วงนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ นี่นะครับอัปเดตที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าทาง add ไลน์หรือว่าทางแฟนเพจนะครับทางแฟนเพจหรือว่าที่เพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหรือว่าที่ Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่หรือว่าที่ช่องทางช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอเข้าไปกดติดตามเลยนะครับนี่กดติดตามความเคลื่อนไหว ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอชั้นสินค้ามือหนึ่งแล้วก็สินค้ามือสองรถบรรทุกอุปกรณ์เครื่องปั่นไฟอุปกรณ์ต่างๆขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ